สายสวัสดีจ้าทุกคน วันนี้อยู่กับเกม Finding Her หาเธอให้เจอ จะเป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยจ้า Fox Studio Present เวียเช็ดแม่ง คือแบบเบลอร์มากเลย มันเบลอมากเลย โอ้โอ้โอ้ นี่คือซูม ว้าวแวบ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  เดี๋ยวคนดูอ้วกแตก <laughs> คุยกับตำรวจ คุณครับ เรื่องของลูกสาวผมเป็นยังไงบ้าง เออ เออ อืม มันก็เกือบจะสองเดือนแล้วนะ มันก็ไม่มีอัปเดตอะไรแล้วนะ ขอโทษที มันเป็นไปได้ยังไงกัน คุณ ลูกสาวผมทั้งคนนะ แล้วก็ผมอ่ะเป็นคนเห็นครั้งสุดท้ายด้วย คุณแน่ใจนะว่าคุณตามหาแล้วหรือยัง นี่ฟังนะที่นี่มันไม่ได้ปกติเหมือนที่อื่นๆ ไม่มีตำรวจคนไหนอยากจะเข้าไปแถวนั้นหรอกนะ เข้าไปหาในป่านะ ทำไม มันเป็นอะไรกับที่นั่นหรือยังไง เอ้ย ที่นั่นนะมันเรียกว่าสถานที่ที่พวกปีศาจมันไปพัก หลายต่อหลายคน ตำรวจหลายคนอยู่ที่นั่น คิดว่า อาจจะถูกฆ่าโดยลูกสาวของคุณหรือเปล่า หรือปีศาจอาจจะฆ่าลูกสาวคุณไปแล้วก็ได้ นี่คุณพูดบ้าอะไร นี่พูดจริงเลยใช่ไหมเนี่ย มีหลักฐานอะไรบ้างหรือยังไง เอาอะไรมาสรุป ขอโทษทีนะแมน แต่ฉันช่วยนายไม่ได้จริงๆ ฉันอยากให้นายไปที่นั่นคนเดียวแล้วก็ลองตามหาดูแล้วนะ กูกดบันทึกแล้วใช่ไหมโอเค แต่นั่นแหละพวกเราก็ มีเคสที่คนหายอีกเยอะเลยละนะคดีหลาย อ้าว มึงมึงมึงพูดตัดจบอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> โอเค หนังสือ กด X เพื่อกับ Forbid Ritual เช็คเมล <laughs> ไพมอน ไพมอน <laughs> ไพมอนมึงมาอยู่ในเกมนี้ได้ยังไงเนี่ย ถ้าคุณต้องการที่จะปลุกไพมอนขึ้นมา นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเตรียมไว้ และจิตใจคุณต้องแข็งพอ ไพมอนนั้นเป็นปีศาจโบราณ และถูกเรียกได้ จากคนที่ มีญาณในการที่จะเชิญมันเท่านั้น อย่างแรกคุณจะต้องไปที่ Four Magical Stone สี่หินพิเศษ หิน หินพวกนี้นั้น มีประสิทธิภาพกับไพมอน และมันจะเป็นเหมือนกับว่าวางไว้อะเพื่อให้กลายเป็นดินแดน แห่งต้องแห่งที่ต้องสาปได้ หินพวกนี้เป็นตัวแทนของการมีอยู่ของไพมอน หลังจากที่คุณได้หินทั้งสี่มาแล้ว คุณจะต้องไปที่โลงศพของไพมอน จากนั้น วาง วางมันไว้ในครั้งสุดท้ายที่ไพมอนเคยถูกอัญเชิญขึ้นมา โลงศพนั้นอยู่ในเป็นหัวใจของการ เอ้ย อยู่ในหัวใจของ เอ่อสุสานแห่งการลืมเลือน อยู่ท่ามกลางความมืดมึน ระวัง พวก ผู้ปกป้องเอาไว้ พวกนั้นพยายามที่จะทดสอบจิตใจที่เข้มแข็งของคุณ และจงระวัง การอัญเชิญไพมอนนั้นต้องการมากกว่าหิน คุณจะต้องหาเหตุผลในการที่จะเรียกไพมอนขึ้นมา ไม่อย่างนั้นไพมอนจะไม่สนใจการเรียกของคุณ และเหตุผล ในการที่คุณจะเอาส่วนหนึ่งของวิญญาณคุณมาเป็นการ เรียก และคุณจะถูกตั้งคำถามกับไพมอน ว่าดวงวิญญาณของคุณนั้น มันมีค่ามากพอที่จะถูกเรียกขึ้นมาไหม หลังจากที่วางหินเอาไว้เรียบร้อยแล้ว และเหตุผลของคุณนั้นเป็นจริง รีมอนเอ ไพมอนนั้นจะผุดขึ้นมาจากนรก อย่า คิดว่ามันเป็นเรื่องที่จะ เป็นเรื่องที่จะทำได้ง่ายๆ สิ่งที่จะส่งผลจากการ summon ไพมอนขึ้นมานั้น มัน โหดร้ายและไม่อาจจะเกิดคำบรรยายได้ มีแค่คนที่เตรียมพร้อมเท่านั้นที่จะสู้กับความมืดมน ที่จะต้องเตรียมพร้อมเอาไว้ ก็คือตัวกู ตัวกูจะ summon ไพมอนขึ้นมา ว้ายกอด ที่บ้านกูเหรอ เปิดประตูให้กูด้วย อ้าว ขึ้นก็ไม่ได้ กระโดดก็ไม่ได้ โอ้โห อีควาย แล้วกูจะ summon ไพมอนกระโดดยังไม่เป็นเลยอีห่าเอ้ย โอ้ my gosh ว้าว ว้าว มันเกิดอะไรขึ้น ที่นี่ เราต้องหาหินใช่ไหม นั่งย่อได้ไหมเนี่ย เพราะคนนี้ก็มีหนังสือของไพมอนเหมือนกันเนี่ย ตรงนู้นมีรอยเลือดอยู่ รอยเลือดแม่งแบบเกลื่อนมาก ไพมอนกินได้เละเทะมากเลยลูกเอ้ย อาหารฉุกเฉินกู กลายเป็นสัตว์ประหลาดไปแล้ว ฉันมาทำอะไรที่นี่ อ๋อ ฉันมา summon ไพมอนนี่ป่ะหิน แล้วแล้วหนึ่งอัน สี่ใช่ไหมสี่หรือห้านะกูลืมละ ก็คือเราต้องวิ่งตามหาหินพวกนั้นนะสินะ Alright What the fuck เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห บ่อที่เต็มไปด้วยเลือด ว้าว ว้าว What the fuck is this? เออ แสดงว่าตรงนี้น่าจะเป็น Damn bro you got no ass เออจะขยับไหมเนี่ย อันนั้นน่าจะเป็นที่ที่เราจะซัมมอนไพมอนขึ้นมา กูเสี่ยวมันขยับจังเลย เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้จริงอ่ะ มึงจะตั้งมาทำไมวะถ้าเข้าไม่ได้อ่ะ ห่วย อือหือ โอ้โห ประติมากรรม ประติมากรรม <laughs> โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ สะดุ้งอยู่ สะดุ้งอยู่ อืมหัวเด็ก แห่ แห่ไหม แห่ไหมจ้าอ๋อแห่กูไปแล้วมันก็เลยไม่แห่ แห่อะไรแห่แห่เอาตัน The fuck is this circus? อย่างวะเนี่ย หนึ่งสองสามแห่ นี่คืออะไร ไม่รู้ อืม
ใครกัน เจ้า พาข้ามาที่โลกนี้ทำไม มันจะต้องมีเหตุผลอะไรมากพอที่จะเรียกข้ามา
ไม่ต้องห่วงผมมีเหตุผลมากพอที่จะอัญเชิญคุณมา ผมรู้ว่าคุณสามารถ เอาคนที่ตายไปแล้วกลับมามีชีวิตได้ ผมต้องการ ให้ลูกสาวของผมกลับมามีชีวิตอีกครั้ง
ต้องการให้ฉันฟื้นคืนเธออย่างนั้นเหรอ แต่มันไม่มีทางที่ข้าจะทำฟรีๆหรอกนะ
ผมจะให้ ร่างกายของคุณ ใช้เป็นตัวตนในการที่คุณจะอยู่ในโลกใบนี้แทน
อย่างนั้นเหรอ แต่การที่จะอัญเชิญเธอนั้น เราจะต้องใช้ร่างอันไร้วิญญาณของเธอ
วัว <laughs> กูเอามาตอนไหนเนี่ย <laughs> ผมเอามาแล้วครับผมเอาเธอมากับผมแล้ว กูว่าไพมอนไม่ทำตามสัญญาหรอก เอา โอ้โห ไอ้เหี้ย <laughs> ดูบีคอนติเนียใส่กูเฉยเลย เออ อ่ะ ลืม นี่ลูกสาวปะวะ ใครวะ เอาเป็นเสียงผู้หญิงแล้วกัน ฮัลโหล ใครน่ะ โอ้ ใครไม่รู้ แต่แต่ตัวเราอะโทรหาแล้ว ตัวเราครั้งที่แล้วชื่อว่าอแมน เออ นี่ฉันเองอแมน พอดี เธอต้องการหางานอยู่ใช่ไหม อ่าใช่ ฉัน ฉันกำลังหางานอยู่น่ะ ฉันต้องการงานนี้มากๆเลยนะ ต้องการมากเลย เออ ใช่ ฉันมีงานให้เธอ โอ้ย จริงเหรอ ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยนะ งานอะไรล่ะ ต้องการให้ไปดูแลบ้านหรือเปล่า ประประมาณเจ็ดวันนะเหรอ ถูกแล้วเหรอ ถูก เอ้ย ถูกไหม ใช่ ใช่เลย แต่ก็มันต้องใช้ความรับผิดชอบนิดหนึ่งด้วยนะ เออฉันมีคุณยายที่จะต้องการดูแลอีกเยอะเลยที่เธอป่วยมากเลยแล้วนะ ขยับด้วยตัวเองไม่ได้จากเตียง และคงต้องการดูแลเธออย่างใกล้ชิดเหรอนะ โอเค ลูกสาวของฉันนั้นก็ไปเที่ยวพักผ่อนอยู่พอดีโซเพราะโซ <laughs> เพราะฉะนั้นพวกเราต้องการใครบางคนที่มาคอยดูแลบ้านและคุณย่าของฉันแล้วนะ อ่าเธอ เธอชื่ออะไรเหรอ <laughs> เออย่าของฉันชื่อว่าไพมอนแล้วนะ ช่วยดูแลเธอให้ดีหน่อยล่ะ เย็ดโด มึงล้อ มึง ไอ้เหี้ยมึงล่อ <laughs> เพราะว่าตอนนี้อแมน คิดว่าอแมนอะเหมือนเหมือนเหมือนอแมนอะขายวิญญาณตัวเองอะให้ไพมอนไปแล้ว แล้วไพมอนอะอยู่ในร่างของอแมน อ่า เพราะฉะนั้นเกมต่อไปอะก็คือเราก็ต้องคงต้องไปดูแลบ้านนั่นแหละ และหนีจากอี <laughs> อีอีไพมอนนั่น <laughs> อีเวน อืม ตอนหาหินแอบน่าเบื่อไปหน่อยแต่ว่าที่เหลือก็โอเคนะ เรื่องเนื้อเรื่องอะถือว่าโอเคเลย ว่าเรามาทำไม เรามาเผื่ออะไร ทำไมคนเขากลัวที่นี่ก็เออ มันมีปีศาจอยู่จริงอะไรนี่นู่นนี่นั่น มันก็พอเข้าใจได้ อืม ใช้ได้อยู่ โอเคจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายบ๊ายบาย